โอ้ หมอกอย่างแรงเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็เตรียมตัวจะไปปลูกมันสำปะหลังอยู่ที่นาดงหนองมะกอกครับ รจนาก็เตรียมทำกับข้าวครับ แล้วก็ ห่อเผื่อผมด้วย แล้วก็จะไปส่งผมรจนาก็จะขับรถกระบะไป ขนลำมันหรือว่าขนท่อนมันที่ผมตัด แล้วแช่น้ำยาเสร็จแล้วเนาะ เต็มคันรถเลยครับ ลำมันทั้ง เป้ สะพายฉีดยาผมก็เอาไปด้วย ผมก็จะขับรถไถไปก่อนครับ ไปหว่านปุ๋ยแล้วก็ยกล่องมันรอรจนารจนาก็จะขับรถกระบะตามไปทีหลัง เพราะว่าเตรียมของเยอะเลย เพราะว่าผมอาจจะไปนอน ถึงสองคืนด้วยกัน รจนาก็ไปไม่ได้ที่ติดต่อไม่ได้
วันนี้รจนาติดไปส่งของด้วยค่ะก็เลยไปนอนด้วยไม่ได้
เออติดไปส่ง พรุ่งนี้รจนาจะตามไปทีหลังอีก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคืนนี้ผมก็ต้องไปนอนอยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าขับรถไถไป ถ้าขับไปกลับไปกลับรถไถค่าน้ำมันรถไถนี่เยอะเลย เพราะว่ารถไถจะขับไปได้ช้าเนาะ
อืม
ก็เลยนอนเลยดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ ก็เช้านี้รจนาก็เตรียมของแล้วก็เตรียมกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอามันไปนาดงหนองมะกอกนะคะ รจนาก็จะขนของขนลำมันนะคะ ไปนาดงหนองมะกอกนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายๆก็กลับมาคืนนะคะ เพราะว่ารจนาต้องกลับมาส่งของด้วยค่ะ เพราะว่ามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มีส่งวันนี้ประมาณหกกล่องนะคะ รจนาก็ต้องกลับเข้ามานะคะ เพื่อที่จะรอส่งของนะคะ แล้วก็พี่นายนะคะ ก็ขับรถไถออกไปก่อนหน้ารจนาแล้วนะคะ รจนาก็มัวแต่เตรียมของนะคะ ตอนนี้พี่นายก็น่าจะยกล่องอยู่ค่ะ เดี๋ยวรจนาก็จะ ตามออกไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันได้เลยค่ะ รถหนักมากเลยค่ะ น่าจะต้องค่อยๆไป ค่อยๆหยอดไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่นาดงหนองมะกอกเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่กระท่อมเลยค่ะ ทางผ่าดงก็จะ ยากๆหน่อยค่ะ เพราะว่า ฝนตกค่ะ น้ำขัง ทางเต็มเลยค่ะ แต่ว่าดีที่ว่ารถหนักมันวิ่งนิ่มดีค่ะ มัน ไม่กระโดด ทางมันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อ เยอะค่ะ เพราะว่าถ้าช่วงหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ารถไปร่องเดิมมันก็จะไม่ติดค่ะ อีกอย่างหนึ่งรถหนักมันติดยากด้วยค่ะ มันไม่ฟรี เพราะว่าเราซื้อมา ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่าล้อมันไม่ฟรีค่ะ โอเคค่ะ สิ้นสุดทางผ่าดงแล้ว รจนาก็กลัวว่าถุงปุ๋ยมันมันจะร่วงก็คอยมองกระจกหลังตลอดเวลา ถึงแล้วค่ะ โอเค ครบค่ะ พี่นายก็รัดมาอย่างดีค่ะ ไม่ร่วงหายระหว่างทางค่ะ <laughs> ว่าวันนี้ลมพัดค่ะ รจนาก็เตรียมมากินข้าวกลางวันอยู่นี่ค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายบ่ายก็จะกลับออกไปส่งของนะคะ ก็ค่อนข้างหนักอยู่ค่ะ เพราะว่าล้อข้างหน้ามันลอยหรือว่ามันเงย <laughs> เวลาขับมามันก็จะเป็นนิ่มๆโยกๆ ไม่กระโดด น่าจะขับดีกว่ารถที่มันเป็นรถเปล่ารถเบาอีกค่ะ เดี๋ยวรจนาขนของขึ้นไปข้างบนก่อนค่ะ ฝั่งนู้น ทุ่งนาขึ้นสีเขียวแล้วค่ะ เขาหว่านข้าวนะคะ ฝั่งนี้ยังขึ้นสีเขียวไม่ดีเลยค่ะ <laughs> ข้าวยังไม่งอกดีเลยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะที่พี่นายยกร่องไว้ ก็จะปลูกตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนเขียวๆตรงนั้นปลูกก่อนหน้านี้แล้วค่ะ <laughs> พี่นายก็เข้ามาจะขนลำมันลงไว้ค่ะ
โอ้ยแดดแห้งเลย
แต่ว่าก็มีลมเนาะ
มื้อเช้านี่บ่มีลมเลย
ติ โอ้ยนะมันก็ตามอุสไลมันกลับขึ้นจนออกมาหอดปากทางจนมันกลับขึ้นแล้วแหละ ทีนี้ ขากลับไหมอยู่ดีๆแลนโผล่ออกมาแต่ไสดูอยู่อยู่สวนมันแม่มันแลนขางรถมอไซค์แม่บักดึงแม่
โอ้ยมือนั้นมันมือว่านมัน มือว่านกูไป ตลาดเออวันไหนวันเสาร์ไปตลาด มันก็นะนอนถ่ายอยู่นะกูหน้าทางมันเข้าบ้าน
ทางพุทธนะ
เออ มันก็นอนหูเลยมันนอนแล้วว่าเออตามอะไรขี่มา
อืม
มันหูว่ากูไปแล้วกลับมา
เออน
เออั่ตาม
นแหละมันไปถ่ายลาดอูอยู่ป่ามันเฮาอยู่หน้าวัดใช่ไหม
อืม
พอเราขี่รถมาตกใจเอ้ามันมาแลนแต่หึงมันคือบ่เห็นตอนมันแลนมาแสดงว่ามันไปไปลัดไปนั่งถาลัดนอนถาลัดอยู่สวนมันแหม
อืม
เออ มันลัดรอเฮา
ไอ้ตัดต้นไม้ไอ้สังเกตเบื้องไอ้หูเลยโอ้ตรงนี้มันถางอยู่นั่น
พี่นายก็ยก ถุงปุ๋ยมันไปปลูกแล้วค่ะ ห่วย กาอิหยังมาฮ้องคักแท้ พอปลูกเบิดแล้วก็ยกร่องใหม่ติ เพื่อบ่ให้ดินมันแห้งแม่นบ่
บ่ย้านฝนตก
อ๋อ ไอ้นาย กินข้าว เที่ยงสี่สิบแล้ว เที่ยงสี่สิบแล้ว
ต่อมีคนมาเก็บเห็ดเต็ม
ได้เฮ็ดหลายปะล่ะ
โอ้โหเห็นแต่เสียงอื่นแต่อยู่ในป่านะ ประกันเอาไฟมาไต่เอาอย่างคืนมาเลยเห็นแต่ไฟไหวหอยไหวกับมอเตอร์ไซค์
ยามคืนเลยเหรอ
เออ
ดึกๆนะ
อืม
อ่ะขนมใหม่น้อยกับกาแฟเอาไว้กูเอามาให้สองชุดกาแฟ
มาแต่เช้าๆ อืม โอ้ยฮ้อน
อืมแดดบักแห้ง
จริงดิ
อีกามันสิมาจอบเก็บของอยู่ใน
อืม
บ่ได้เอาฟ้าเหลืองมาปิดถังไว้ให้แต่ว่าอันนี้บ่เป็นหยังดอกเอาไว้เสร็จ มันติดบ่ได้ดอกมันอยู่ในหั้น
มันบ่เหลือแล้ว
มันมันกล่องอันนี้มันก็จิกออกได้เลยติ
บ่มันจิกบ่ได้ดอก
เออมันมีแค่กล่องอันนี้กับถ้วย ตลกมาอยากมานำโอ้ย เรียนน้ำก้นเฮาก็ไล่จับตีตัวบอกฟัง
บ่
อืม
โอ้เขาไปติดสอนครับ
เรียนมาหอดแค่ ปากทาง ตรงหน้าบ้านเฮา
บ่แม่นลอยมาฮอดแถวนี้บ่บ่กล้าเข้ามา
บ้าแต่โดน มาค่ะทานข้าวกลางวันกับรจนาแล้วก็พี่นายกันค่ะ
มาครับ อย่าลืมส่ง
กินข้าวกับผัดถั่วเมื่อเช้าค่ะผัดพริกแกงถั่ว เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จรจนาก็จะเตรียมหุงข้าวเย็นไว้ให้พี่นายนะคะแล้วรจนาก็จะกลับบ้านนะคะ ไปส่งของค่ะ กินกาแฟมาเสิร์ฟสั่งมา
บ่
ค่ะตอนนี้รจนากับพี่นายก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะรจนาก็จะเตรียมหุงข้าวเย็นไว้ให้พี่นายค่ะพี่นายก็ลงไปปลูกมันต่อแล้วนะคะ ทำไมลมแรงจัง ต้องเอา มากั้นไว้ไม่ให้ลม ต้องเอาที่กั้นมากั้นลมไว้ค่ะเพราะว่าลมพัดค่ะ ว้าว ข้าวสุกแล้วค่ะ อ๋อ ควันขึ้นเลย สวยด้วยค่ะ โอเคค่ะ รจนาก็หุงข้าวให้พี่นายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรจนาก็ต้องขอตัวกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปส่งของนะคะ สำหรับคืนนี้ก็พี่นายก็นอนต่อที่กระท่อมนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอารถไถกลับนะคะ ไว้รอติดตามชมที่ช่องนายคนเดินป่าต่อนะคะ สำหรับวันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ รจนาก็จะกลับมาใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ตอนสายๆ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่นายก็มีกับข้าวเช้าแล้ว รจนาก็จะทำกับข้าวตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นมานะคะ แล้วพรุ่งนี้ตอนสายรจนาถึงจะเตรียมตัวมานอนที่นี่อีก อีกคืนหนึ่งนะคะ คืนที่สองนะคะ แต่วันนี้รจนาก็ต้องกลับก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องของรจนาด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวรจนาก็ต้องเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ สำหรับวันนี้รจนาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กลับก่อนเด้อ กลับก่อน
เออ ครับลูก
ย่านมันค่ำ นอนคนเดียวย่านบ่ล่ะ <laughs> ไปละ